ครับก็จะพาทุกคนมาดูสถานีรถไฟฟ้า Airport Link รามคำแหงนะครับ ซึ่งวันนี้จะเดินทางไปสนามบิน สุวรรณภูมินะครับ รามคำแหงก็เป็นสถานี เอ ห้า นะครับ นะอยู่ ก่อนถึงสี่แยกคลองตันนะครับถ้ามาจากเส้นรามคำแหง นะครับนะถ้าเกิดว่าใครมาจากคลองตันมาจากพระโขนงหรือมาจากพัฒนาการก็จะ เลยสี่แยกมานะครับป้ายรถเมล์แรกเลยนะครับตรงตึก ยู เอ็ม ตรงนาซานะครับนะ สถานีรามคำแหงก็ แยกเป็นสองชานชาลานะครับชานชาลาที่หนึ่งกับชานชาลาที่สองนะครับพูดง่ายๆคืออยู่คนละ คนละฝั่งนะครับ นะฝั่งที่เราเห็นตรงข้ามนะก็จะเป็น ชานชาลาที่สองนะครับนะชานชาลาที่สองซึ่งจะเดินทางไป พญาไท ราชปารภ มักกะสันนะครับชานชาลาที่สองนะ ไปพญาไทไปราชปารภ ไปมักกะสัน ครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะที่ เราเห็นนะครับเป็นชานชาลาที่หนึ่งนะครับนะชานชาลาที่หนึ่งก็ จะไปหัวหมาก บ้านทับช้าง ลาดกระบัง แล้วก็ไป สิ้นสุดอยู่ที่สถานี สุวรรณภูมินะครับซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายนะครับ สถานีรามคำแหงก็ เอ ห้า นะครับ เอ ห้า นะครับ